ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับประจำวันที่ 9 วันนี้ครับเรามากันทางฝั่งของทางด้านกวางโซหมาภัยลีโอเชียงรายยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดเว็บไซต์ของทางด้านสยามสปอร์ตครับได้ออกมาอัปเดตข่าวว่าเชียงรายยูไนเต็ดครับออกมายืนยันว่าอาจจะมี2แข้งเซอร์ไพรส์ให้แฟนบอลได้ชมกันเลยครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ทางด้านพลพรรคกวางโซหมาภัยลีโอเชียงรายยูไนเต็ดที่จบอันดับที่5ของตารางในศึกฟุตบอลไทยลีกซีซั่น 2021 ที่ผ่านมาได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของขุมกำลังผู้เล่นเกือบยกชุดในการเสียผู้เล่นตัวหลักไปหลายคนรวมถึงการเสริมทัพเข้ามาแทนที่แหละครับโดยในขณะเดียวกันครับล่าสุดเลยครับทางด้านผอ.ปั่นครับผู้อำนวยการของสโมสรก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงความพร้อมความเคลื่อนไหวของทีมณตอนนี้แหละครับว่าจริงๆนักเตะที่เราเห็นว่าเราได้เสริมทัพเข้ามานั้นอาจจะมีเซอร์ไพรส์แฟนบอลเชียงรายอีก2คนส่วนในแผนงานของสโมสรครับในเตรียมการเตรียมทีมในช่วงปรีซีซั่นครับเดี๋ยววันที่ 23-31 กรกฎาคมนี้ครับเราจะมีรีโอทัวร์โดยจะเดินทางไปยังภาคใต้ไปจังหวัดระนองจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดสงขลาก่อนที่จะเปิดฤดูกาลของเราในวันที่ 14 สิงหาคมนี้แหละครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านอดีตแชมป์ไทยลีก 2019 อย่างทางด้านลีโอเชียงรายยูไนเต็ดครับก็มีการเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรวมถึงผู้เล่นจากอะคาเดมี่ครับขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่รวมแล้วถึง 10 คนประกอบด้วยทางด้านดิโก้หลุยแลนดิสคิมจิงมินเศรษฐสิทธิ์สุวรรณสิทธิ์และทางด้านอธิบดีเอติรัตน์มนตรีพรหมสวัสดิ์สิริมงคลจิตบรรจงอภิสรภูมิชาติวิกเตอร์คารูโซและทางด้านอธิคุณมีทวมโดยมีทางด้านบาโกบาเรนีอีกด้วยนะครับโดยสำหรับทางด้านลีโอเชียงรายยูไนเต็ดครับก็จะลงประเดิมนัดเปิดสนามในศึกฟุตบอลฤดูกาลใหม่ 2022 ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านมังกรโร่เงินโปลิศเทโร FC ในวันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคมนี้ครับที่สนามของทางด้านลีโอเชียงรายสเตเดียมที่จังหวัดเชียงรายแหละครับ ในส่วนที่ประเด็นที่2ครับเรามากันที่ทางฝั่งของทางด้านน้องใหม่ไทยลีกกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดได้ประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยครับและมาถึงสโมสรเป็นชีพเลยครับสำหรับทางด้านบรินเนอร์ เอริเก้จากทางด้านกวางโซมาไพ่เข้าสู่รถม้ามรกตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านลำปาง เอฟซีครับทีมน้องใหม่ในศึกฟุตบอลลีโวไทยลีก 2022 ได้เปิดตัวบรินเนอร์ เอริเก้ปราการหลังชาวเซมบ้าหรือจากบราซิลจากทางด้านสโมสรลีโอเชียงรายยูไนเต็ดเข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับโดยสำหรับเซนเตอร์แบ็กวัยย่าง 35 ปีครับเจ้าของส่วนสูง 189 เซนติเมตรได้เดินทางจากประเทศบราซิลบ้านเกิดถึงประเทศไทยครับต่อเครื่องถึงจังหวัดลำปางทันทีโดยจะพร้อมเข้าฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นในวันเสาร์ที่ 9 กรกฎาคมนี้ทันทีเลยครับและสำหรับทางด้านบรินเนอร์ เอริเก้ครับเริ่มต้นค้าแข้งในเมืองไทยกับทีมอุบล UMT ยูไนเต็ดเมื่อปี 2018 จากนั้นครับในปี 2019 ได้ย้ายไปร่วมทีมลีโอเชียงรายยูไนเต็ดจนถึงปี 2022 โดยมีส่วนร่วมในการคว้าแชมป์ไทยลีกฤดูกาล 2019 FA ครับในฤดูกาล 2020 และไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพในฤดูกาล 2020 อีกทั้งครับยังเคยผ่านประสบการณ์ลุยเวที AFC แชมเปี้ยนลีกมาแล้วอีกด้วยแหละครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามากันทางฝั่งของทางด้านกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อทางด้านเฮนรี่ อานิเย คัมแบ็กสู่ทางด้านรังกิเลนผยองเป็นที่เรียบร้อยครับก่อนที่จะสู้ศึกในไทยลีกฤดูกาล 2022 เป็นที่แน่นอนเลยแหละครับโดยความเคลื่อนไหวในรั้วของทางด้านกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดครับที่อยู่ในช่วงเตรียมความพร้อมทำศึกฤดูกาลใหม่ล่าสุดครับทางด้านพี่เบิ้มเฮนรี่ อานิเยครับกองหน้าตัวเก่งของทีมที่ได้กลับมารับใช้ทีมชาติของทางด้านเอสโตเนียลงแข่งขันในศึกของทางด้านยูฟ่าเนชั่นลีกในช่วงหลังจากปิดซีซั่นเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและได้กลับมาเข้าแคมป์ได้ลงฝึกซ้อมกับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยสำหรับผลงานของทางด้านเฮนรี่ อานิเยหรือพี่เบิ้มครับการลงเล่นตลอดเลกที่ 2 ให้กับเมืองทองยูไนเต็ดเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาครับเจ้าตัวลงในสนามศึกลิเวอร์พูลลีกฤดูกาล 2021 ไปทั้งสิ้น 14 นัดซัดไป 8 ประตูก่อนจะได้รับการต่อสัญญาครับเพื่ออยู่โยงกับทีมสู่ศึกในฤดูกาลใหม่ไปเมื่อก่อนหน้านี้แหละครับโดยทั้งนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดแรกของเมืองทองยูไนเต็ดในศึกลิเวอร์พูลลีกฤดูกาล 2022 ครับก็จะพบกับทางด้านราชบุรีมิตรผล FC ในวันเสาร์ที่ 13 สิงหาคมนี้ครับณสนามของทางด้านมิตรผลสเตเดียมและในส่วนของเวลาทำการแข่งขันครับรอการยืนยันอย่างเป็นทางการอีกครั้งแหละครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรามากันที่กองกลางของทีมชาติเวียดนามกันหน่อยครับอย่างทางด้านเหงียน กวง ไฮครับเมื่อล่าสุดครับได้มีข่าวมาว่ากองกลางทีมชาติเวียดนามครับได้ประเดิมประตูแรกในเกมกระชับมิตรกับทางด้านโป FC เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับโดยสำหรับทางด้านเหงียน กวง ไฮครับกองกลางของทัพดาวทองครับที่เพิ่งย้ายไปร่วมทีมโป FC ทีมในลีกของทางด้านเดอะฝรั่งเศสเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาล่าสุดครับลงสนามช่วยทีมในเกมอุ่นเครื่องพบกับทีมสโมสรสมัครเล่นในเมืองของทางด้านรองพร้อมเบิกสกอร์แรกให้กับทีมเป็นที่เรียบร้อยครับก่อนที่จะเอาชนะไปได้5-0เลยครับโดยสำหรับทางด้านโป FC ครับก็จะกลับมาลงสนามอีกครั้งในเกมกระชับมิตรพบกับสโมสรฟุตบอลตูลูสทีมดังในลีกเอิงของฝรั่งเศสในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้แหละครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเราย้อนกลับไปกันที่ตลาดซื้อขายของทางด้านไทยลีก 2 กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านอุดรธานี FC ครับได้ประกาศคว้าตัวทางด้านเกร็ก ฮูล่าดาวยิงชาวฝรั่งเศสจากเกษตรศาสตร์ FC บูศึกไทยลีก 2 อย่างเป็นทางการเลยครับโดยสำหรับทางด้านยักษ์แสดครับหรือทางด้านอุดรธานี FC ครับได้ประกาศคว้าตัวทางด้านเกร็ก ฮูล่าในรุกแดนน้ำหอมจากนาคามรกตเกษตรศาสตร์ FC เพื่อสู้ศึก M150 แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล 2022 หรือไทยลีก 2 นี้เองนะครับและสำหรับดาวยิงวัย 33 ปีครับเคยผ่านการเล่นฟุตบอลในลีกเมืองไทยกับทางด้านแอร์ฟอร์สโปลิศ FC หนองบัวพิช FC และเกษตรศาสตร์ FC ครับลงเล่นทุกสโมสรในไทยลีก 1 และไทยลีก 2 รวมทั้งหมด 85 เกม ยิงไป 33 ประตูกับ 14 แอสซิสต์ด้วยกันเลยครับโดยตรงนี้ครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในศึกไทยลีก 2 M150 แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล 2022 ครับนัดเปิดสนามของทางด้านอุดรธานี FC หรือยักษ์แสดจะเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนอุทัยธานี FC ในวันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคม ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานี FC ครับเวลาต้องรอยืนยันอีกครั้งแหละครับ เรามาปิดท้ายกันที่ประเด็นของทางด้านนครราชสีมามาสด้า เอฟซีกันหน่อยครับอย่างทางด้านสวรรค์แคทเมื่อล่าสุดครับทางด้านเควิน แบล็คเวลล์ครับได้เดินทางถึงประเทศไทยและคุมฝึกซ้อมทันทีครับโดยวางคิวรับแข้ง5นัดตลอดเดือนกรกฎาคมนี้แหละครับโดยสำหรับล่าสุดครับทีมแกร่งจากแดนยาโมครับได้รับข่าวดีเลยครับเมื่อทางด้านเควิน แบล็คเวลล์กุนซือใหญ่ของทีมครับได้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยและก็ได้ลงคุมทีมฝึกซ้อมเป็นเชียบเลยครับหลังจากก่อนหน้านี้ครับได้กลับไปพักผ่อนที่ประเทศอังกฤษในช่วงลีกปิดฤดูกาลนอกจากนี้ครับในส่วนของการเสริมทัพนั้นครับมีรายงานเพิ่มเติมมาว่าทีมจะมีการนำนักเตะคนใหม่เข้ามาอย่างแน่นอนโดยเฉพาะนักเตะต่างชาติในตำแหน่งกองหน้าแหละครับในขณะเดียวกันครับผู้สื่อข่าวครับยังได้รับการเปิดเผยจากทีมมาสตาฟโค้ชอีกเลยครับว่าในช่วงตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ครับสโมสรจะมีคิวลงเตะอุ่นเครื่องจำนวน 4-5 เมตรด้วยกันเพื่อเป็นการเตรียมทีมในส่วนของผู้เล่นหน้าเก่าและหน้าใหม่รวมถึงตลอดช่วงเดือนสิงหาคมด้วยครับก่อนที่จะเปิดนัดสนามสำหรับฤดูกาลใหม่ในช่วงกลางเดือนตามลำดับเลยครับโดยสำหรับทางด้านนครราชสีมามาสด้า เอฟซีครับปัจจุบันเสริมทัพไปแล้วทั้งหมด 11 คนประกอบด้วยทางด้านอามาดี อากินาโดเอกราชจตุรพัฒน์สัจธรรมสารัตแก้วแสงใสศิโรจน์ฉัตรทองธนพงษ์บุญทัพฤทธิพรหวานชื่นพัชรพลอินทนีชยพลซับมาทาวินไม้จินดาและทางด้านวสันต์โฮมแสนแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ